สภาพภายในบริเวณศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวจุดพักรถถนนเลียบชายฝั่งทะเลชุมพร มีอาคารที่พักผ่อนนั่งเล่น4หลัง และอาคารแสดงแผนที่เส้นทางแหล่งท่องเที่ยว1หลัง จุดพักรถถนนเลียบชายฝั่งทะเลอยู่ระหว่างบ้านน้ำพุบางเบิด หมู่ที่ 5 ตำบลปากคลอง อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรค่ะ หลังจากได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านและนักท่องเที่ยวว่าที่เนี่ยถูกปล่อยทิ้งร้างจากการตรวจสอบศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวนะคะ พบว่าจุดพักรถจุดนี้ใช้งบประมาณกว่า 20 ล้านบาท มีเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ ซึ่งเป็นถนนโครงข่ายเลียบชายฝั่งทะเล ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน หรือถนนริเวียร่าเมืองไทยค่ะ เชื่อมตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และลงสู่จังหวัดทางภาคใต้ส่วนทิศเหนือและทิศตะวันออกติดกับโครงการพัฒนาส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาดูงานที่สำคัญของจังหวัดชุมพร ทิศใต้จะอยู่ติดกับแหล่งท่องเที่ยวสันทราย
เมื่อกี้เข้าไป
หรือแซนดูนหนึ่งในสยามสันทรายงามที่ชุมพร และแหล่งท่องเที่ยวสวยงามอีกหลายจุดในพื้นที่ ทีมข่าวพอได้รับร้องเรียนนะคะ ก็ไปตรวจสอบค่ะ พบว่านอกจากตัวอาคารทั้งหมดจะถูกทิ้งร้างอย่างที่เห็น นักท่องเที่ยวที่แวะเข้าไปใช้บริการนั่งพักผ่อนหรือหลบแดดหลบฝน ก็มักจะถูกแตนที่มาทำรังอยู่เนี่ยต่อยเข้าจนได้รับความเจ็บจนได้รับบาดเจ็บไปหลายคนนะคะ ห้องน้ำพอไม่มีคนดูแลเนี่ยก็ไม่สะดวก
นี่โดนแล้ว
นี่โดนจริงๆเลยนะคะคือถ่ายอยู่เนี่ยไม่ได้ว่าแสดงนะคือจับ
นักข่าวนี่แหละค่ะ
ครับ
ภาพบวมจริงเจ็บจริงค่ะ นี่ดูนี่สภาพรังแตนนะคะสำหรับศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวแห่งนี้ ทีมข่าวThaiPBS เคยได้รับการร้องเรียนในลักษณะเดียวกันมาแล้วเมื่อปี 60 ค่ะ